วันนี้เหมยลี่จะมาแนะนำวิธีก็ p ปปี้ไฟลใน Windows ให้ไว้ขึ้นกว่าเก่าสำหรับผู้ที่ก็ p ปปี้ไฟล์ไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกมาเป็นอย่างคือซาแท้ คนอาจจะรู้สึกลำคาญในทุกข้างที่ต้องก o อปี้ไฟล์ใน Windows โดยเฉพาะเมื่อต้องก o อปี้ไฟล์ขนาดใหญ่หรือไฟล์จำนวนหลายวา็นเน้อใดมันคือ Co อปี้ซาแท้ถ้าตั้งหโดนกบอแล้วจกเถอเมื่อนี้พวกเขาก็เลยมีวิธีดีๆมาแนะนำที่จะช่วยให้ทานสามารถก o อปี้ไฟล์ได้ไว้ขึ้นบอหลายก็หน่อยจะได้บอต้องหัวห้อนกันต่อไปอีกข้อที่หการใส้คีลัด การใส้ปุ่มคีย์ลัดเทิงคีย์บอร์ดจ,จะช่วยให้การก๊อบบี้ไฟล์นั้นสะดวกและว่องไวหลายขึ้นโดยคีย์ลัดที่ควรห้มีดังนี้ Control X สำหรับตัดไฟล์เพื่อย้ายใบบางในโฟลเดอร์ที่ต้องการ Control C สำหรับก๊อบบี้ไฟล์เพื่อเหตุสำเนาโฟลเดอร์ที่ต้องการ Control V สำหรับวางไฟล์ที่ตัดหรือก๊อบบี้ไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการ Control Shift N สำหรับสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา อันติเนตบวกลูกศรซ้ายขวาสำหรับเปลี่ยนหน้าไปโฟลเดอร์ก่อนหน้านี้หรือถัดไปอันติเนตบวกลูกศรขึ้นสำหรับออกไปหน้าโฟลเดอร์ทางนอกข้อที่2ใส่เมาส์เลือกหลายๆไฟล์ไปพร้อมกันการใส่เมาส์เลือกไฟล์ที่ต้องการก๊อปปี้นั้นสามารถเทดได้หลายวิธีทั้งการลากคลอไฟล์ที่ต้องการกด c อน t r o l ข้างไว้แล้วคลิกเลือกไฟล์ที่ต้องการเพิ่มเติม กดชิปข้างไว้แล้วเลือกทีไฟล์สุดท้ายเพื่อเลือกก่อนหน้านั้นทั้งหมดหรือกดคอนโทรลบเพื่อเลือกไฟล์ทั้งหมดในโฟลเดอร์นั้นๆข้อที่3ใชไซ้ w i o w s w <Windows 10> s w i w i o w s w s 10นั้นมีการปรับปุงอินเทอร์เฟสการ Copy ไฟล์ให้ดีกว่าเกา่าใช้งานได้สะดวกหลายมีกราฟแสดงความไว้ในการ Copy ไฟล์ให้เบิง่งรวมทั้งสามารถกดยุดการก o p y ไฟส่วนขาวได้ในกรณีที่ต้องการไซ้คอมพิวเตอร์เหตุย่างอื่น นอกจากนั้นถ้าหากเกิดการผิดพลาดในเวลา copy อกบางไฟล์มันก็จะบยุทธเพื่อล้อทาเฮากับมากดคายคือกับวินโด้พูดก่อน,อนแต่มันจะ copy ไฟล์อื่นๆต่อๆให้เองโดยอัตโนม,มัติข้อที่4่ไส้ทีราคัดลก,การใส้โปรแกรมเทราคัดลในการ copy ไฟล์มันจะช่วยให้ copy ได้ไวขึ้นด้วยการใส้อัลกอลิทึมข้ามาสวย ในการ Copy f ี้ไฟล์รวมทั้งสามารถให้มีการทำยืนยันทุกขัก้นตอนจะ Copy f ี้ไฟเพื่อป้องกันทางกดพิดและแน่นอนบารดาหักไฟล์ที่มีปัญหาในเวลา Copy มันก็จะทำไป Copy f ี้ไฟล์อื่นให้ก่อนอัตโนมัติเส้นกันและก็ยังสามารถเห็นเรียกแบบถาวรแทนไฟล e Explorer ของ Windows ได้นำอีกข้อที่ 5. อัปเดตฮาร์ดดิสก์หรือ USB การเปลี่ยนฮาร์ดดิสแบบจากหมุนไปใส่ SSD แทนจะเห็นให้ความไวในการอ่านและเขียนข้อมูลทัง้งฮาร์ดดิสนั้นไว้ขึ้นและส่งผลให้การ Copy ปไฟล์ Fi ไว้ขึ้นน้ำเส้นกันส่วนการ Copy ปไฟล์ทั้ง l d s i v r i v e นั้นถ้าหากใส้ USB 2อจ U ก็ให้เปลี่ยนไปใส้ USB 3.0แทนจะเห็นให้สามารถ Copy ปไฟล์ Fi ได้ไว้ขึ้นหลาย